สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดสองเล่มค่ะ มีอิโต้กับมีดแลมโบ้นะคะ วันนี้มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ ความยาวของมีดนะคะ เป็นอิโต้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดแปด สันหนานะคะ หกมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองนะคะ เป็นแลมโบ้หัวตัดนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนานะคะ หกมิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ทั้งสองเล่มเลยนะคะ มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ รีวิวจากมีดจริงนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีทุกเล่มนะคะ ปกติขายอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย นะคะ ทางร้านจะจัดโปรให้ลูกค้าเรื่อยๆนะคะ คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ